สวัสดีครับ พบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคย วันนี้ผมก็มีเจ้า BMW มานำเสนออีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว BMW 320d M Sport LCI F สามสิบ มาให้ชมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า BMW คันนี้เนี่ย มีอะไรลูกเล่นอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มาเริ่มกันก่อนเลย คันนี้ BMW ของผมก็จะเป็นตัว M Sport Package ซึ่งได้ชื่อคำว่า M Sport Package เนี่ยพวกกระจังหน้าพวกอะไรพวกนี้ก็จะออกแนวสปอร์ต เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยครับ ต้องบอกก่อนว่า BMW 320d เนี่ยเขาก็จะมีลายหลายหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Luxury Line Sport Line Iconic หรือว่า M Sport คันนี้จะได้เป็น M Sport ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนั่นเอง ซึ่งกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะออกแนว ดุดันมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวธรรมดา ไม่ว่าจะเป็น Iconic หรือ Luxury หรือ Sport นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเขาจะดุดันมากขึ้น พร้อมกับนี่เลย พวกตะแกรงรับลมหน้าเนี่ยเขาจะออกเน้นแบบใหญ่ขึ้นทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ส่วนโค้งส่วนเว้าของตัวกันชนหน้าเนี่ยเขาก็จะเล่นลูกลายมากขึ้นนะครับ ส่วน grille ข้างหน้าของเขาก็คือเจ้า Kidney Grille ยังคงคอนเซปต์สไตล์เดิมนะครับ ก็คือเป็น Kidney Grille ขนาดเล็ก ซึ่ง Kidney Grille คันนี้จะได้เป็นแบบสีที่เป็นสีโครเมียม อันนี้คือเป็น standard รถนะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปแต่งได้อะไรได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนก็จะมีทั้งแบบลายคาร์บอน หรือว่าจะเป็นสีดำล้วนดำเงาก็ได้ดำด้านก็ได้ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็ลูกค้านะครับได้เปลี่ยนตรงนี้มาให้ก็คือเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับโลโก้ M ของทาง BMW ก็คือสีฟ้าฟ้าน้ำเงินแดงนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมาเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบสีดำตามตามข้างซ้ายนี้ อันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนมาให้ ก็อยู่ที่คนชอบเลย มาดูข้างๆกันต่อนะครับ มาเริ่มที่ตัวแม็กก่อนเลย เพราะว่าคันนี้ขึ้นชื่อว่า M Sport แน่นอนก็ได้ แม็ก M Sport มาให้ ก็จะเป็นแบบขอบ สิบแปด นิ้ว ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ อยู่กลางๆ สีที่ให้มาปกติแล้วเนี่ยมันจะมี สอง สีนะครับ ถ้าเกิดเป็น ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยจะเป็นสีเงิน แต่ถ้าเกิดเป็น ห้าสามศูนย์ อี M Sport เนี่ยเขาจะออกเป็นแนวแนวแบบ gun metallic สีสีเทานะครับผม ก็ดูกันไปว่าชอบแบบไหนก็สามารถเปลี่ยนกันได้ มาถึงท้ายรถเจ้า BMW Series 3 คันนี้ แน่นอนได้ขึ้นชื่อของว่า LCI นะครับ ไม่ใช่แค่ไฟหน้าที่เปลี่ยนไป ไฟท้ายก็เปลี่ยนไปนั่นเอง เพราะว่าไฟท้ายนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วก็รูปลายเขานะครับ ก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าถ้าเป็น series 3 ก่อน LCI เนี่ยเขาจะเป็นแบบ สอง ขีดนะครับห่างกัน แต่เจ้า LCI เนี่ยก็จะเป็น สอง ขีดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบติดกันนั่นเอง แล้วก็ตัวกันชนท้ายของเขาก็จะเป็นกันชนแบบ M Sport นะครับผมก็จะมีรูปลายเล่นมากขึ้นทำให้ตัวรถเองเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น ดูมีมิติมากขึ้น ท่อก็จะเป็นท่อคู่นะครับผมท่อคู่ แล้วก็เป็นท่อแท้ๆก็คือไม่ได้เป็น fake อ่าไม่ได้เป็นท่อหลอกหรืออะไรนะครับ อันนี้ตัวไอเสียเนี่ยก็ออกจากท่อตรงนี้มาเลย ส่วนฝาท้ายเปิดขึ้นมา โดยที่เป็นรถไซส์ขนาดกลางเนี่ยฝาท้ายของเขาก็ถ้าให้ผมเปรียบเทียบกับซีรีส์ห้าก็จะใหญ่ไม่เท่านะครับ ก็จะถือว่าล่นระยะลงมานิดนึง ถ้าให้มองว่าเอ้ยไซส์มันจะฟิตอะไรได้นะครับ คุณมองถึงกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ คันนี้สามารถใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ได้ประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ สองถึงสาม ใบไซส์ใหญ่เนี่ยไปได้สบายเลย ข้อเสียของคันนี้นะครับคือรถไม่สามารถพับเบาะได้นะ ปกติแล้ว standard รถยุโรปเนี่ยจะพับเบาะได้ อันนี้ผมค่อนข้างเสียใจนิดนึงที่คันนี้เนี่ยพับเบาะไม่ได้ มาเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันต่อเจ้า BMW คันนี้นะครับ ก็ได้รหัสเป็น สามสองศูนย์ ดี แน่นอนคำว่า D ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล คันนี้จะได้เครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นบล็อกใหม่แล้วนะครับ เป็นตัว Twin Power Turbo เครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ก็ถือว่า แรงเหมือนรถคันนั้นเลย <laughs> แรงพอตัวเลยนะครับ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้าเนี่ยได้ความแรงแล้ว หนึ่ง สอง ก็คือได้ความประหยัด เพราะว่าเครื่อง บี สี่สิบเจ็ด นะครับ บี สี่สิบเจ็ด ตัวบล็อกใหม่เนี่ย ได้อัตราการสิ้นเปลืองอ่ะเอาส่วนตัวผมเลย เพราะว่าคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าผมใช้อ่า BMW Series สาม อันนี้เนาะส่วนตัวผมอ่ะเคยทำได้มากสุดนะ คือประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าเกิดใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ขับชานเมืองเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด โลลิตร ถ้าใช้ในเมืองนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด กิโลลิตรอ่ะก็แล้วแต่ละกันว่าคนอยู่ประมาณไหน แต่อันนี้คือแบบที่ผมใช้จริงเลยนะ ก็จะได้ประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาก็จะได้เป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์แบบแปด speed นะครับ เป็นเกียร์แปด speed ไฟฟ้าอ่า Steptronic ก็จะเป็นเกียร์ที่ ใช้ในหลาย ๆ คัน ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ห้าหรือว่าเป็นตระกูลพวก X เนี่ยก็จะใช้เกียร์นี้หมดเลยนะครับอ่ะมาชมภายในของเจ้าซีรีส์สามคันนี้อย่างแรกนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าไปนั่งเนี่ยจะให้เห็นลวดลายของเบาะก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว M Sport Package แล้วเนี่ยเขาจะให้เบาะเป็นแบบสีแดงมาให้นะครับ ผมก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเต็มตัว แต่พิเศษก็คือมีที่ปรับปีกให้ด้วยนะครับผมซึ่งปีกตรงนี้เนี่ยสามารถควบคุมโดยใช้ปุ่ม ที่ปรับไฟฟ้าข้างๆนะครับ ก็สามารถหุบปีกได้กางปีกได้แล้วแต่สรีระเรา ดีไซน์ภายในรถคันนี้ก็จะได้เป็นแบบสีเงินนะครับผมสีเงินแล้วก็เป็นลาย hexagon นะครับพร้อมกับตัวพลาสติก high gloss สีดำอันนี้จะมีเฉพาะใน M Sport Package เหมือนกัน แล้วก็หน้าจอของเจ้า BMW M Sport คันนี้ก็จะให้เป็นหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วเล่นอะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยตัวนี้ media media ของเราเนี่ยก็จะสามารถเล่นตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ซี ดี Bluetooth ยู เอส บี ได้แล้วก็สามารถปรับเสียงได้อีกว่าจะเอาเสียงเบสเสียงทุ้มมากน้อยแค่ไหน อันนี้จะเป็น media เรา อย่างที่ สอง ก็คือ communication เพราะว่าคันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เราก็เอามันเป็นโทรศัพท์ได้เลย เพราะเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมีสายเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถรับสายวางสายได้จากตัวรถเลย โดยที่ไม่ต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาก็ได้นะครับ มี Connected Drive แต่ตัวนี้ก็ Connected Drive มันยังไม่ได้ support ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่ามีฟังก์ชันมาให้ มี My Vehicle อันนี้คือสำคัญ BMW มีและผมชอบมากนะครับ เพราะว่า My Vehicle เขาเนี่ยหนึ่งเลยสามารถเซต พวกไฟพวกระบบประตูอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างเยอะแล้ว และยังดูด้วยดูได้ด้วยว่ารถคันนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรไหมอ่ะผมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณเห็นเลย ถ้าเป็นสามเหลี่ยมสีส้มเนี่ย ก็หมายความว่ารถคันนี้เนี่ยควรไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้แล้ว ก็จะบอกเลย ภายใน แปดพัน กิโลหรือว่าเดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ แปดพัน กิโลเรายังไม่ถึง แต่เราถึงเดือน หนึ่ง แล้วก็ ต้องเข้า service นะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องของรถ BMW เนี่ย ตอนนี้เขาเซตไว้ หมื่นสองพัน กิโล หรือว่า หนึ่ง ปี อันใดอันหนึ่งถึงก่อน หลักกิโลอันนี้ไม่ถึงแต่หลักปีถึงแล้ว เราก็ควรเข้าไป service และรถคันนี้มี BSI อยู่ก็ฟรีหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Engine Oil หรือว่าตัวน้ำมันเครื่องนั่นเอง และยังสามารถเช็คอย่างอื่นได้อีก ไม่ว่าจะเป็น brake fluid หรือว่าตัวน้ำมันเบรกนะครับผมเช็คใหญ่ ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังทุกอย่างบอกหมดเลยเนี่ยผ้าเบรกหน้านะครับเอ้ยอันนี้ผ้าเบรกหลังเปลี่ยนอีก หกหมื่น กิโลหรือว่าผ้าเบรกหน้าเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนอีก เจ็ดหมื่น กิโลมันก็บอกเลย ทุกอย่างในนี้นะครับจะอยู่ใน BSI หมดเกียร์ของเขาคันนี้อย่างที่ผมบอกก็จะเป็นเกียร์แบบแปด speed เป็นเกียร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยในการใช้งานของ BMW นะครับก็จะเป็นอารมณ์เกียร์แบบใหม่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบเก่าเนี่ยคุณจะเห็นมันจะเป็นขั้นบันไดหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ หน้าจอสถานะบอกว่าตอนนี้เราอยู่เกียร์อะไร เวลาเข้า P ก็กดแค่ข้างบนนั่นเอง ส่วนขามือนะครับผมก็จะเป็นตัว traction control เพราะรถคันนี้สามารถปิดเปิด traction control หรือว่ากันลื่นกันไถลได้ และจะมีโหมดในการขับขี่ให้เลือกอีกทั้งหมด สี่ โหมด โหมดแรกนะครับก็คือ Eco Pro ก็เป็นโหมดที่ประหยัดพลังงานมากที่สุด โหมดที่ สอง ก็จะเป็น Comfort นะครับหรือว่าโหมดที่มัน balance ที่สุด โหมดที่ สาม ก็จะเป็นโหมด Sport แล้วก็โหมดที่ สี่ ก็คือ Sport Plus อ่าคันนี้มาให้ทั้งหมด สี่ โหมดให้เรื่องการขับขี่ได้เลย หน้าปัดเรือนไมล์ของ BMW คันนี้ก็จะเป็นผสมผสานระหว่างหน้าจอที่เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบเล็กๆนะครับตรงกลางแล้วก็แอนะล็อกส่วนใหญ่จะเป็นแอนะล็อกมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นวัดน้ำหม้อน้ำนะครับหรือว่าวัดน้ำมันรถเนี่ยจะเป็นแบบเข็มหมดเลย วัดความเร็วก็เข็ม วัด รอบเครื่องก็จะเป็นเข็ม แล้วก็วัดตัวอัตราการสิ้นเปลืองของตัวรถคันนี้ก็เป็นเข็มหมดเลยนะครับก็ แทบจะแอนะล็อกหมดแล้ว อันนี้ก็ยังเป็นแบบ old school BMW อยู่ ต่อมาก็จะเป็นพวงมาลัยของเขา แน่นอนขึ้นชื่อว่า M Sport ก็จะได้พวงมาลัยแบบ M Sport มาให้ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ M Sport นะครับ แล้วมาพร้อมกับ Paddle Shift ที่ใหญ่นะครับ ผมมองเห็นเลย แล้วจะมีความรู้สึกว่าเหมือนรถสปอร์ต เพราะ Paddle Shift เนี่ยเราจะมองเห็นโดยโดยโดยตาเปล่าเลยตรงนี้สวยมาก แล้วก็ตัววัสดุ Paddle Shift เองนะครับ ก็ถือว่าเป็น feeling ที่ดีนะครับ อารมณ์เหมือนเหล็กนะครับอลูมิเนียมไม่ใช่พลาสติกเนาะ อันนี้ถือว่าสวยมาก อ่ะพวงมาลัยนะครับผมนี่ตรงนี้สวยมาก feeling ดีมากนะครับแล้วก็คันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าพวงมาลัยข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็คือเวลาเราอยู่กับที่หรือว่าเราขับรถแบบใช้ความเร็วต่ำเนี่ยถ้าไม่ใช่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะหนักมากแต่ได้ไฟฟ้ามาปุ๊บเนี่ย มันหมุนง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงที่แรงน้อยๆก็สามารถขับรถคันนี้ได้แบบสบายๆเลยนี่ถือว่าดีแล้วก็ feeling อ่ะ feeling พวงมาลัย M Sport มันดีจริงๆมาข้างในเจ้า series 3แล้วอย่างแรกนะครับผมที่อยากจะโชว์ก็คือเบาะสีแดงอันสวยงามเวลาผมนั่งลงไปปุ๊บเนี่ยตัวเบาะเองเนี่ยมีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ก็ถือว่านั่งสบายนะครับผมเท้าก็มีพื้นที่พอประมาณอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากแต่ว่าถือว่าก็ยังขยับได้นะครับเข่าผมไม่ชนเลยเพราะว่าตัวเบาะข้างหน้าเนี่ยผมตั้งไว้สำหรับตัวผมเองเลยนะคือผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าน้ำหนักก็จะเก้าสิบอยู่แล้วนะครับผมก็ยังนั่งได้สบายหัวผมเนี่ย เหลืออีกเครื่องนึงเลยไม่มีทางชนแน่นอนกระจกเนี่ยให้ให้ทัศนวิสัยดีเพราะว่าบานค่อนข้างใหญ่เลยแล้วจะทำให้การนั่งหลังเนี่ยไม่ได้อึดอัดอย่างที่คิดนั่นเองข้างหลังก็จะมีแอร์มาให้ด้วยอ่ะตรงนี้ซึ่งแอร์ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ปรับอุณหภูมิได้นะครับก็คือแชร์อุณหภูมิจากข้างหน้ามาก็จะปรับความร้อนความเย็นได้เล็กน้อยแค่นั้นส่วนสำหรับคนที่เป็นพ่อบ้านหรือแม่บ้านนะครับที่กำลังจะมีลูกหรือว่ามีลูกที่เป็นลูกแบบเบาะเราต้องใช้คาร์ซีทคันนี้ก็จะมี ISOFIX มาให้เหมือนกันนะครับก็สามารถเสียบคาร์ซีทได้เลยแล้วก็ใส่เข้ามาได้เลยแล้วตัวประตูเองเนี่ยเปิดได้ค่อนข้างกว้างนะครับการยกคาร์ซีทเข้าออกเนี่ยถือว่าไม่ไม่ได้มีประเด็นแน่นอนอ่ามาถึงท้ายสุดแล้วหลายๆคนก็ต้องอยากรู้แล้วว่ารถ BMW คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ BMW คันนี้เป็นรุ่น BMW Series สาม สามสองศูนย์ ดี M Sport LCI คันนี้รถปี สองพันสิบแปด วิ่งมา สี่หมื่น กว่าโล BSI ให้มา หก ปีกับอีก หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับผมก็เท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยมี BSI ไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เดือน เก้า เหลืออีกยาวๆเลยนะครับผมขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับใครที่หา series 3 อยู่และไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อถึงกับโฉมใหม่คันนี้เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนและราคาไม่แรง BSI ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับแล้วรถคันนี้เนี่ยไมล์น้อยด้วยนะเพราะว่าวิ่งมา สี่หมื่น โลเนี่ยรถปี สิบแปด ก็ตีไปว่าปีที่สามนะครับตกใช้งานเนี่ยปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับรถคันหนึ่งก็ใครที่ชอบก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับชอบไม่ชอบอะไรยังไงและใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปเรื่อยๆก่อนจะปิดรายการไปผมขอฝากด้วยนะครับใครที่กำลังจะขายรถก็สามารถติดต่อมาที่ KoonyingCar .com ได้เลยนะครับผมมาเช็คราคากันได้เลยถ้าราคาไปได้ผมไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนอันนี้ฝากด้วยนะครับก็ อีกย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ